ก็อันนี้ก็ กำลัง จัดสถานที่นะครับ เพื่อที่จะมา ถวายอาหารพระอาจารย์ สองรูปนะครับ คือจุดประสงค์คือจะพากันไป เที่ยวชมวัดแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น วัดท่องเที่ยว ในเขตนี่แหละอำเภอหนองวัวซอ จังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ก็เลยว่ามันได้เวลาฉันเพลของพระอาจารย์ด้วยสองรูปก็เลยแวะระหว่างทาง นะเพื่อให้ท่านได้ฉันเพล นะครับ ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติใต้ เป็นป่า ยางพาราสวนยางพารานะครับ นะร่มรื่นดี นะร่มรื่นดี <laughs> ก็ขอใช้บริเวณนะครับ คือเจ้าของก็ไปไหนไม่รู้ มองไม่เห็นนะครับ เจ้าของมองไม่เห็น ก็ไม่เป็นไรใช้สถานที่ชั่วคราวนะครับคงท่านเจ้าของคงมีเมตตานะไม่คงไม่มีปัญหานะครับ ก็มากับ พี่ชาย กับแม่แล้วก็หลานสาว แล้วก็พระอาจารย์สองรูปนะครับ ก็จะ ถวายอาหารท่านท่านก็ เห็นไหมครับ ธรรมชาติแท้ๆเลย นี่เขาเรียกว่า ถวายอาหารป่า <laughs> เป็นการพามา เขาเรียกว่าฉันเข้าป่านะครับ อาหารป่า ธรรมชาติล้วนๆนี่ ท่านคงฉันอร่อยนะ ฉันอาหารอร่อยก็ทีนี้แหละนะครับ นะข้าวป่านะ ก็กำลังเตรียมสถานที่อยู่นะครับ เตรียมสถานที่อยู่ อันนี้ก็เป็นสวนยางพารานะ แวะระหว่างทาง นะครับ เราแวะระหว่างทาง แล้วก็ ก่อนจะไปถึงจุดหมาย วัดท่องเที่ยวนะเราก็แวะ ทานข้าวก่อน แล้วก็ถวาย อาหารเพลกับพระคุณเจ้าสองรูปนะครับ ที่ท่านเดินทางมาด้วย โน่น <laughs> ก็ มีความสุขนะครับ ท่ามกลางธรรมชาติ ฉันอาหารป่า นะครับ ธรรมชาติล้วนๆ ก็เลย อยากจะเก็บคลิปทำคลิปทิ้งไว้นะครับ เป็นความทรงจำ เนี่ยธรรมชาติสวยงาม หายใจโล่งนะครับ นี่คือบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเรานะ ครับบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาเรา จังหวัดหนองบัวลำภูอำเภอหนองบัวซอนะครับ นะเป็นอย่างนี้ เรามาดู มีสวนยางพารา อันนี้ก็เป็นสวนยางพารานะ ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ โอ้ เย็นสบายยางพารา ดูครับสบายตาดี เห็นธรรมชาติอย่างนี้ก็สบายตาดี เย็นใจดีนะครับ เนี่ยสวนยางพารา ภาคอีสานเดี๋ยวนี้ก็มีการปลูกยางพารากันนะไม่เฉพาะภาคใต้นะครับ ภาคอีสานของเราหลายจังหวัดก็ มีการนำยางพารามาปลูกทำธุรกิจนะครับ นั่นเห็นไหมครับนะ โน่นก็เป็นกลุ่มพระอาจารย์นะสองรูป แล้วก็คณะ ญาติโยมโยมพี่ โยมแม่แล้วก็หลานสาวนะครับ กำลังจัดเตรียมสถานที่ถวายอาหารเพล นะครับ กับพระคุณเจ้าสองรูปนะ ครับ ส่วนทางโน้นก็เป็น เขาปลูกอ้อยนะปลูกอ้อย ทำธุรกิจปลูกอ้อยขายนะครับ นะธรรมชาติล้วนๆเนาะ ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ปลูกอ้อยเราจะพาไปชมนิดนึง นะครับ สวนอ้อย ธุรกิจปลูกอ้อยขาย อันนี้ก็รถที่เดินทางมานะครับเนี่ยดูทะเบียนก่อน เดี๋ยวจะพามาดูทะเบียนรถ ทะเบียนบใบไม้บใบไม้5180อุดรธานี เป็นทะเบียนรถที่เดินทางมาเที่ยวนะครับในครั้งนี้ นะครับ นี่นะครับ อันนั้นก็เป็น มันเป็นอ้อยนะ ปลูกอ้อยขาย ทำธุรกิจอ้อยนะครับ โอ้ลมลื่นดีเนาะ สวนอ้อยนะครับสวนอ้อย ดู ครับลมลื่นดี ได้สถานที่ ถวายอาหารเพล เหมาะมากนะครับ ระหว่างทาง มีลมสบายเย็นสบาย นะครับ ธรรมชาติล้วนๆนะครับ ธรรมชาตินะครับอยู่กับธรรมชาติอายุยืนนะครับ เห็นไหมครับ ดู มีพระจันทร์สองรูปนะครับ พระจันทร์สองรูป เดี๋ยวจะได้ถวายอาหารเพลพระจันทร์สองรูปนะครับ ก่อนที่จะไปถึงจุดหมาย ก็คือวัดท่องเที่ยวนะครับที่เราจะเดินทางไปในวันนี้นะครับ ช่วงนี้กำลังเตรียมอาหารอยู่ นะยังพอมีเวลาทำคลิปนะครับ ยังพอมีเวลาทำคลิปอยู่ ก็เลยถือโอกาสมา เซอร์เวย์ นะบริเวณที่ แวะพัก ถวายอาหารเพลนะครับ อาหารเมนูวันนี้ก็เป็นไข่มดแดงนะครับ เป็นไข่มดแดงซื้อมาจากนั่นแหละ เชิงเขานะครับเชิงเขาภูพาน ภูเก้าภูพันคำนะไข่มดแดง อาหารป่านะครับ นะครับ อันนั้นน่าจะเป็น ที่พัก ของคนที่ทำธุรกิจสวนยางนะครับแต่ว่าไม่เจอเจ้าของ นะเป็นคิดว่าน่าจะเป็นที่พัก นะครับของเจ้าของสวนยาง นะครับ สองชั้นสวยนะครับเนี่ยสวย ลมก็เย็นสบายนะครับ พัดแรง อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเมนูที่จะทำถวายพระวันนี้นะครับ มีอะไรบ้างแล้วเราไปดูกัน ใกล้ๆนะครับ โอ้โหนี่คือเมนูนะครับไข่มดแดง ของชอบนะครับของชอบ
นี่มาทายนี่ก่อนนี่มาทายนี่
มา เป็นไงครับเมนูไข่มดแดง อาหารป่า นะครับ
ไป
เห็นแค่นี้ก็น้ำลายสอแล้วเห็นแค่นี้
ไป
นะครับอันนี้แม่ครัวโยมแม่นะ เป็นคุณแม่อันนี้เป็นคุณพี่ <laughs> นี่พระอาจารย์สองรูปกำลังจะฉัน อยู่
แม่ได้เชือกเสื้อเชี่ยวนี่แม่
ไม่ใช่
ปัจจุบันเราบ่ทายเอาเว้ย ที่มาทายลงมานี่แม่
เอาดู
เขามาป่ามาดงพาแล้วอย่าไปถ่าย
ดู
นี้ให้ผมหน่อยเดี๋ยว